ต้นบักเดื่อฝรั่งนี่ มีหน่วยพร้อม เห็นหน่วยบ่ เพื่อนขา มาเอาไปกินกับแจ่วเด้อ ต้นบักเดื่อฝรั่งยาย นี่หน่วย นี่ก็หน่วย หน่วยมัน ยายจะหดเช้าแลงอยู่จั่งซี้ล่ะ ทั้งมะนาว หดยามมื้อเช้ามื้อแลง เอาใส่บักนาวกัน มะนาว หน่วยมันสิได้น้ำเต็มๆ หน่วยสิได้น้ำเต็มๆ เพื่อนขา มะเดื่อฝรั่ง นี่ล่ะ เอาไว้กินกับแจ่วปลาแดก เอาไว้กินกับแจ่วปลาแดกอยู่ในสวน หดต้นไม้ต้นไหล อยู่ในสวนซุมื้อล่ะค่ะ โอ้ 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 มะนาวลูกโตโต โอ้ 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 <laughs> เป็นพ่อใหญ่ มะนาวลูกโตโต ลูกชายก็กลับบ้านอย่างปลอดภัยแล้ว เนาะค่ะ เพื่อนค่ะ แก่ไปเนาะลูก บ่ทันได้แก่ดอก เนาะ เขียวอยู่เลย เขียวอยู่จ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ